สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ หิมะแรกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เพิ่งไปส่งน้องอเล็กไปโรงเรียนนะคะ คือฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ยังไม่หยุด และคือเนี่ย หิมะมาแล้วดู ขาวเต็มไปหมดเลย เป็นบรรยากาศเช้านี้นะคะ นี่ อากาศตอนนี้คือประมาณสักสององศานะคะคุณผู้ชม ก็มาดูกันว่า อ่า หิมะจะตกเยอะไหมวันนี้นะคะ เนี่ย ตอนแรกกะว่าจะพาคุณผู้ชมดูผักในสวนนะคะ แต่ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย แม่จ๋าก็รอดูว่าให้ให้แดดหมดเนาะ นี่นะคะ แต่ว่าหิมะตกแล้ว มาแล้วมาแล้วหิมะแรกของปีนะคะ ว้าว นี่นะคะ ตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ยน้องอเล็กถามหาหิมะ วันนี้ได้เจอแล้ว นี่นะคะ ว้าว ไปดูข้างบ้านอีกรอบ ปลายเขาตรงนู้นมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ขาวเต็มไปหมดเลย นี่ สนามหญ้า เริ่มจะขาวแล้วนะคะ โอ้ตกแบบว่าก้อนใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมดูอะ ว้าว้าเมื่อกี้แม่จ๋ากำลังนั่งทำวิดีโออยู่นะคะ จริงๆแล้วก็ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ว่าทำแล้วก็ทำแล้วก็ลบ ทำแล้วก็ลบ คือทำ คือมันพูดไม่ออกเนาะ พูด พูดต่อไม่ได้นะคะ แล้วเมื่อกี้ไปส่งน้องอเล็กกลับมาก็ ก็ว่าจะทำวิดีโออีกนะคะ กำลังจะนั่งทำวิดีโอหิมะตก <laughs> เดี๋ยวเอาหิมะแรกมาฝากคุณผู้ชมก่อนค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นหอมเป็นผักอะไรของเรานะคะ นี่ เนี่ยแม่จ๋าลืมปิดบ้านผัก เมื่อวานแดดนะคะ ผักของเราก็ยังอยู่ดีเนาะ เออแม่จ๋าลืมปิด ก็เดี๋ยวให้เขามีลมมีอะไรเข้าหน่อยนะคะ โอ้เอาตกก้อนใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม บังหวะ โอ้ หิมะก้อนใหญ่มาก ว้าว ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาตกสักพัก เดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาดูใหม่เนาะ เดี๋ยวไปทำวิดีโอต่อให้เสร็จนะคะ ก็เรื่องเล่าเช่นเคยนะคะ ก็พยายามจะให้จบคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าจะจบได้ไหมนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ ก็ไปละค่ะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นในวันที่หิมะแรกของปีมาแล้วเนาะ เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปเล่าเรื่องเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขในวันแรกของสัปดาห์นะคะ มีความสุขในวันจันทร์เนาะ วันทำงานนะคะ